ว่าเขาอ่านคุณออกเขาอ่านคุณออกว่าคุณกำลังจะทำตัว ไปเป็นรัฐ ถ้าคิดแจกเงินธรรมดาโอนเงินหนึ่งหมื่นบาทเข้ากระเป๋าตังค์เนี่ยแอปเป๋าตังค์เนี่ยไม่มีใครว่าเลยมีแต่คนจะมาเถียงว่าเอาเงินมาจากไหนแค่นั้น นี่ยังไปแส่หาเรื่องมาใส่ตัวเองอีก ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ดังนั้นผมจึงบอกว่าไอ้ มือที่มองไม่เห็นเนี่ยเขาจะเก็บคุณไว้ทำไมเขารู้ว่าคุณไม่ได้คิดขึ้นมาแค่เป็นรัฐบาล คุณต้องการจะเป็นรัฐเอง คุณต้องการจะทำตัวเป็นรัฐ คุณคุมการเมือง คุณคุมเศรษฐกิจคุมเศรษฐกิจก็คือคุมเงินไง เหลือเฉพาะกำลังปืนที่คุณยังคุมไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยแผนการที่คุณจะขึ้นมาเป็นรัฐเองเนี่ย เข้าใจไหมครับว่าเขาอ่านคุณออกเขาอ่านคุณออกว่าคุณกำลังจะทำตัว ไปเป็นรัฐไอ้คนคิดนโยบายนี้เนี่ย ถ้าคิดแจกเงินธรรมดาโอนเงินหนึ่งหมื่นบาทเข้ากระเป๋าตังค์เนี่ยแอปเป๋าตังค์เนี่ยไม่มีใครว่าเลยมีแต่คนจะมาเถียงว่าเอาเงินมาจากไหนแค่นั้น ต้องกู้มาไหมแต่พอคุณคิด แบบ เงินดิจิตอลขึ้นมาแล้วใช้ว่าเหรียญดิจิตอลเพื่อไทยเนี่ยโอ้ทุกคนอ่านออกหมดแล้วคุณกำลังจะทำตัวเป็นรัฐ คุณกำลังใช้สกุลเงินที่สอง และผมถามว่ามือที่มองไม่เห็นเขาจะไว้พวกคุณไหมล่ะ เขาจะเอาคุณไว้ทำไม เขามองคุณว่าคุณเป็นอันตรายแล้วเนี่ย นี่แหละครับคือการขว้างงูไม่พ้นคอแล้วมันก็จะวกกลับมาฉกกัดสุดท้ายเพื่อไทยมันก็จะล่มสลายอีก เพื่อไทยล่มสลายคืออะไรครับ มันก็คือทำลายความหวังของพี่น้องประชาชนที่ต้องการจะเปลี่ยนรัฐบาลไง เขาต้องการจะเปลี่ยนรัฐบาลไม่เอารัฐบาลประยุทธ์ เขาต้องการได้รัฐบาลใหม่ แต่คุณทำให้พรรคการเมืองที่จะมีโอกาสเป็นพรรคลำดับที่หนึ่งนี่ ต้องถูกย่อยสลายทำลายไปเพราะสิ่งที่มันอยู่ในใจของพวกคุณนะ คุณเก็บความรู้สึก ของพวกคุณไว้ไม่ได้ คุณเก็บความอยากที่คุณต้องการจะเป็นรัฐไว้ไม่ได้ คุณกำลังสร้างรูปแบบการปกครองยุคสมัยอดอล์ฟฮิตเลอร์ขึ้นมา ทำเงินสกุลของตนเองอย่างนี้เนี่ยใครๆเขาก็มองออกสิครับ ที่เถียงกันอยู่วันนี้นี่ไม่ได้เถียงว่าคุณเอาเงินหมื่นบาทไปแจกนะเถียงกันว่าทำไมคุณไปต้องไปใช้เงินดิจิตอลเหรียญดิจิตอลเพื่อไทย ก็ตรงไปตรงมาแบบจะแจกเงินหมื่นหนึ่งต่อหนึ่งเสียงต่อหนึ่งคะแนนเนี่ยก็ว่าไปสิครับกระตุ้นเศรษฐกิจก็ว่าไปสิแต่มาเบี่ยงอย่างนี้เนี่ย และคุณต้องแก้กฎหมายเนี่ย ถ้าแก้กฎหมายพระราชบัญญัติชำระหนี้ ของธนาคารแห่งประเทศไทยให้เหรียญดิจิตอลเพื่อไทยสามารถใช้ซื้อสินค้าชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนี่ เกิดอะไรขึ้นครับ เราก็มีเงินอยู่สองสกุลไง หนึ่งสกุลเงินบาท สองสกุลเงิน ดิจิตอลเพื่อไทย ท่านคิดภาพตามผมจริง แล้วถ้าแก้พรบสินทรัพย์ดิจิตอลให้เหรียญดิจิตอลเพื่อไทย พี ดี ซี นี่ที่ตั้งชื่อไว้แล้วนี่ มีมูลค่าเท่ากับที่กำหนดไว้เอากำหนดไว้เหรียญละสิบบาทเนี่ย เราก็มีเงินสกุลที่สองไง แล้วที่อันตรายต่อไปอีกคุณแจกหกเดือนนี้ หลังจากนั้นผ่านไป สามสี่ เดือน คุณแจกอีก เพิ่มเงินดิจิตอล เพื่อไทยนี้เข้าไปอีกจาก ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท เพิ่มเข้าไปอีก ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท นี่มันมีวงเงินหนึ่งล้านหนึ่งแสนล้านบาทแล้วนะหนึ่งล้านล้านแล้ว เพิ่มเข้าไปอีก เงินเหรียญดิจิตอลเพื่อไทยก็จะเข้ามาแทน สกุลเงินบาทในอนาคต มันจะต่างอะไรจากเงินของอดอล์ฟฮิตเลอร์ ที่เข้ามาแทนสกุลเงินมาร์ก ในช่วงที่พรรคนาซีเยอรมันปกครองเยอรมันอยู่ นั่นคือการ เข้าไปเป็นรัฐไง ไม่ใช่เป็นพรรคการเมืองแล้ว คุณคิดจะเป็นรัฐเองคุณคิดจะสถาปนาตัวเองให้เป็นรัฐ ผมถามว่าเขาจะปล่อยคุณไว้เหรอ พูดกันตามความตรงนะ พูดตามตรงก็คือเขาไม่ปล่อยไว้หรอก นี่คุณกำลังทำลายเจตนารมณ์ของประชาชนที่จะเลือกคุณนะ คะแนนที่จะเลือกเนี่ยมันจะสูญเปล่า ต้องรอฟังว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะปรึกษาธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อไหร่แล้ว คำปรึกษานั้นก็จะออกมาว่า เงินเหรียญดิจิตอลนั้นเนี่ยยังไม่มีกฎหมายใดรองรับ เขาเขียนแค่นี้แหละครับ และเอาของที่ไม่มีกฎหมายมารองรับ ของที่ไม่มีกฎหมายใดรองรับเนี่ย เอามาแจกเนี่ยมันผิดกฎหมายไหมผมถาม เอาของเถื่อนมาแจกนี่ผิดกฎหมายไหม มันจะต่างอะไรวะเอายาบ้ามาแจก ก็ยังไม่มีกฎหมายใดในประเทศไทยรับรองยาบ้าให้เป็นยาสามัญประจำบ้านที่ถูกต้องตามกฎหมาย ถึงแม้มีพี่น้องประชาชนบางส่วนจำนวนมากอยากเสพยาบ้า การจะเอายาบ้ามาแจกของพรรคการเมืองมันก็ผิดกฎหมายสิครับ เพราะมันของเถื่อนอยู่นี่ มันเป็นยาเสพติดอยู่ มันยังไม่ถูกยกเลิกเหมือนกัญชานี่ เช่นเดียวกัน เงินดิจิตอลยังเป็นของผิดกฎหมายในประเทศไทยอยู่ แล้วพรรคการเมืองเอามาแจกถามว่าแจกของผิดกฎหมายนี่ผิดไหมครับ สิ่งที่พูดสิ่งที่อธิบายก็คือต้องการเตือนสติ ว่าทำดีอยู่แล้ว มีเรื่องเรื่องเดียวก็คือเรื่องยุบพรรคกรณีณัฐวุฒิน่ะมีเรื่องเดียว นี่ยังไปแส่หาเรื่องมาใส่ตัวเองอีก นี่ไปแส่มาอีกนะ แล้วตัวเองจะรอดไหม นี่ยังไม่วนไปเรื่องขว้างงูไม่พ้นคอเกี่ยวกับพลเอกประวิตรอีกพลเอกประวิตรก็ยืนยันแล้วนี่ว่าจับมือกับเพื่อไทยได้ถ้านโยบายตรงกัน ใครๆก็รู้ว่าเบื้องหลังการถ่ายทำนี้คืออะไร พลเอกประวิตรแกกำลังมีปัญหาอยู่ในพรรค ซึ่งมันแตกออกเป็นสองเสียง เสียงหนึ่งก็คือไม่อยากจะร่วมมือกับพรรคเพื่อไทย อีกซีกหนึ่งอยากจะจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย เพราะเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะโหวตเลือกพลเอกประวิตร เป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรแกก็คิดไม่ออกอ่ะ ฝั่งที่ไม่เอาเพื่อไทยมาปรึกษาแกแกบอกโอ้ดีเออพูดไปเลยไพบูลย์แถลงไปเลยว่าไม่จับมือกับเพื่อไทย อ้าวพอซีกหนึ่งมาบอกเอ้าถ้าไม่จับมือกับเพื่อไทยแล้วใครจะโหวตให้ลุงป้อมเป็นนายก <laughs> ลุงป้อมก็เอออันนั้นไอ้อันนั้นไอ้ไพบูลย์เขาพูดไปเองเป็นเรื่องส่วนตัวของไพบูลย์นี่ไงภาวะสับสนของพลเอกประวิตรตอนนี้ แต่ก็ดูต่อไปว่าพลเอกประวิตรเนี่ย <laughs> จะไปได้สักกี่น้ำเนี่ย ผมก็อยากดูเหมือนกันเพราะสถานการณ์ตอนนี้ มันดูเหมือนว่าพลเอกประวิตร กำลังอยู่ในสภาพต้องตัดสินใจทางการเมืองอะไรบางอย่าง ถ้าตัดสินใจผิดพลเอกประวิตรล่มสลาย ตัดสินใจถูกพลเอกประวิตรเดินหน้าต่อไปได้นี่พูดฟังสั้นๆดังนั้นวันนี้นี่อธิบายชัดเจนครับว่า ไอ้ เงินเหรียญดิจิตอล เพื่อไทย หนึ่งหมื่น บาทที่จะแจกให้นั้น ยืนยันไม่มีวันจะเป็นไปได้ ไม่มีวันจะทำสำเร็จ ถ้าเพื่อไทยเปลี่ยนเป็นการแจกเงินโอนเงินบาทเข้าบัญชีแอปเป๋าตัง แล้วกำหนด จี พี เอส ในโทรศัพท์นั้นให้ใช้ไม่เกินสี่ตารางกิโลเมตรนี่เป็นไปได้ ถ้าตัดคำว่าเงินเหรียญดิจิตอลเพื่อไทยออกจากนโยบายนี้และเป็นการโอนเงิน เหมือนที่ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของพลเอกประยุทธ์ หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของพลเอกประวิตร ซึ่งประยุทธ์นี่พันหนึ่ง ประวิตรนี่เจ็ดร้อยแล้วโอนเข้าบัญชีเลย อย่างนี้ทำได้ แต่ตราบใดที่ยังมีคำว่า เงินเหรียญดิจิตอลเพื่อไทย อยู่ในนโยบายนี้ ไม่มีวันที่นโยบายนี้จะถูกใช้ ไม่มีทาง และจะไม่มีใครยอมแก้กฎหมายหรือแม้กระทั่งแก้กฎหมายได้จากเสียงข้างมาก ก็ไม่มีวันที่ศาลรัฐธรรมนูญจะให้กฎหมาย ที่ถูกแก้รองรับเงินเหรียญดิจิตอลเพื่อไทย พี ดี ซี สามารถใช้ซื้อสินค้าได้ในประเทศไทย ไม่มีวันครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกท่านทั้งหลายไว้ เพื่อให้รู้ครับ ว่าเลือกไปก็ไม่ได้ แต่ถ้าจะเลือกพรรคเพื่อไทยเพื่อต้องการให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกเนี่ยเลือกไปเถิด อาจจะได้ เลือกไปเพื่อให้เศรษฐาเป็นนายกเนี่ยเลือกไปเถิดอาจจะได้ หรือเลือกเพื่อเอานโยบายอื่นๆของเพื่อไทยนี่เลือกไปเถิด อาจจะได้ ใช้นโยบายนั้น หรือเลือกไปเพราะไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีต่อก็เลือกไปเถิดครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยผมไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป แต่ถ้าเลือกเพื่อหวังจะได้เงินเหรียญดิจิตอลหมื่นบาทเอาไปซื้อของ ตามที่เพื่อไทยบอกนั้นผมบอกเลยว่าไม่มีวันได้เงินเหรียญดิจิตอลเพื่อไทยไปซื้อของแน่นอน ไม่มีวันได้ ดังนั้นถ้าจะเลือกเพราะต้องการเงินเหรียญดิจิตอลเพื่อไทย หนึ่งหมื่น บาทนั้นไม่มีวันที่พวกท่านจะได้ ไม่มีวัน